เดินชมสวน ชมทิวทัศน์ ถ่ายรูปเพลินๆแล้ว เดี๋ยวเดินไปที่ปราสาทค่ะ ไปซื้อตั๋วขึ้นไปชมข้างบนกันนะคะ ค่าตั๋ว หนึ่งพันหนึ่งร้อย เยน ประมาณ สองร้อยหกสิบบาทค่ะ
อืมขึ้นมาสูงสุดค่ะ เสียงอะไรอ่ะ ดูเลยนะ
ทางเดินก็จะเดินได้รอบๆเลยนะคะ แต่ถ่ายรูปยากนิดนึง เพราะว่าวันที่ขึ้นไปมีนักท่องเที่ยวเยอะเลยค่ะ แล้วคนญี่ปุ่นเขาจะระวังเรื่องพวกนี้มากค่ะ เลยถ่ายมาได้แต่ทิวทัศน์นะคะ เดี๋ยวลงไปชมชั้นถัดไปนะคะ ข้างล่างค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ